พาไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีการจัดการแข่งทำลาบเมืองเหนือ เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านชาวเหนือ
โอ้
แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศการแข่งขันทำลาบเมืองเหนือ
โอ้โห
ในงานมหกรรมแข่งขันลาบล้านเมืองที่ตลาดล้านเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ถือว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
ครับเป็นแต่ม่วนคักหลายนะครับสำหรับการแข่งลาบเมืองเหนือตามภาพที่เห็นเลยนะครับโอ้โหครับแข่งกันที่ตลาดล้านเมืองครับแข่งขันครั้งนี้มีผู้เข้าแข่งขันครับสล่าลาบนะ
อ่า
สิบทีมด้วยกันครับเนี่ยผลการตัดสินก็มีการชิมแล้วก็ดูลีลาด้วยนะปรากฏว่าทีมตาลตะวันครับนะได้รับรางวัลชนะเลิศไปครับ
ใช่ค่ะ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือทีมเสน่ห์ลาบ รองชนะเลิศอันดับสองทีมลาบแจ็คคาราบาว
โอ้
รางวัลชมเชยทีมลาบรูปหล่อบายตำราชเชียงราย
โอ้
ส่วนรางวัลลาบลีลาได้แก่ทีมดาขันข้าวค่ะ สำหรับงานลาบล้านเมืองครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านชาวเหนือ ส่งเสริมการท่องเที่ยวการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดเชียงรายอีกด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เรียกว่าถ้าไม่ไปเมืองเหนือเนี่ยถ้าไม่สั่งเรียกว่าไปไม่ถึงสำหรับลาบเมืองเห่นือเขาจะมีความแตกต่างจากลาบอีสานตรงที่จะมีความขม
แหม ใช อืม มีเครื่อง
มากกว่าหน่อย
มีมีเครื่องเทศเขาเรียกว่ามะแขวน
เครื่องเทศเยอะใช
จะค่ล้ายๆกับหม่าล่าคุณผู้ชมถ้าไปกินนะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยลาบควาย
ค่ะ
ลำแต่แต่เด้อนะครับ
<laughs> ค่ะ